ตอบจังไดล่ะเว้าบ่เป็นเนาะ
นะคะเพราะว่าอันเนี้ยคือส่วนที่ว่าเขาจะหักหนามนะคะ ยาวยาวสั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราเหยียบเขาแรงแค่ไหนครับถ้าเหยียบแรงจริง
เหรอ
ๆ ก็เข้าไปลึกนิดนึงนะคะแล้วก็จะเหลือไว้เยอะอะค่ะ ทีนี้เหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องทุบนะคะ เพราะว่าพอเวลา
มา
เราทุบแตกปุ๊บแล้วเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นแค่เหมือนแป้งครับ
อ๋อแต่เจ็บมาก
เป็น แป้งก็คือ ใช่มันจะปวดมากครับก็คือถ้าสมมติว่าเราพยายามเอาเข็มไปบ่งออกอะค่ะพอเข็มไปโดนเขาปุ๊บเขาก็จะหักหักหักก็คือเอาง่ายๆว่ายิ่งเจ็บยิ่งเจ็บกว่าเดิมคือเอาออกลำบาก
ยิ่งเจ็บ
และที่สำคัญนะคะ
แล้วต้องไปหาหมอไหมวิธีเบื้องต้นต้องทำไง
ไม่ต้องไปไหนเลยแล้วค่ะ แค่ทุบแล้วก็เสร็จเลย
ทุบทุบยังไง
ทุบตัวเองอะค่ะ เอาขวดเอาค้อนทุบตรงที่เราโดน
รอ
แล้วมันก็จะแตกข้างในแล้วมันก็จะออกไปเอง
อ๋อแล้วแต่มันไม่ เป็นอันตรายไม่
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรหลังจากนั้นก็คือไม่มีไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว
พี่ อ๋อโอเค
อันนี้เห็นไหมคะ ที่ว่ามันเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ทีนี้เอาให้จับเองนะคะ ดึงขึ้นข้างบนได้ใช่ไหมคะ ทีนี้ลองจับแล้วก็ลงสิคะ ติดเห็นไหมคะ มันจะเป็นเหมือนหนามอะค่ะ เป็นหนามเล็กๆเล็กๆนะคะ คือด้านเนี้ยไม่เป็นไรครับ แต่ข้างเนี้ยไม่เป็นไร แต่ข้างนี้ไม่ได้ ก็คือเหมือนเงี้ยงปลาดุกอะค่ะ คือพอเข้าไปปุ๊บแล้วมันก็จะไปติด แล้วมันก็ จะยิ่งออกลำบากที่บอกนะคะ ก็เลยเขาก็เลยจะไม่บ่งกันนะครับ ก็คือทุบทุบให้แตกนะครับทุบให้แตกข้างในแล้วพอมันเป็น มันก็จะออกไปเอง อย่างที่บอกอะค่ะเนี่ยค่ะ มันง่ายนิดเดียว คือแค่เราจับอย่างนี้มันก็ยังละลายใช่ไหมคะ พอเราค้อนเอาขวดทุบอะแป๊บเดียวมันก็แตกก็คือเอาออกได้เลยนะคะ
ถ้าสมมติเจอเนี่ยกี่วันหาย
5 นาทีค่ะ
5 นาทีก็หายแล้ว
5 นาทีหลังจากที่เราทุบแต่ถ้าไม่ทุบอาจจะปวดอยู่งั้นแหละ
อ๋อ เนาะเหรอคะ
ใช่ ก็คือต้องยอมเจ็บครั้งหนึ่งให้มันแบบหาย
อ๋อ
ทีนี้นะคะ ที่เราเห็นตรงกลางอะนะคะ ที่มันเหมือนตานะคะ ไม่ใช่ตานะคะ อันนั้นคือตูดนะคะ อันนั้นคือตูดครับ ตาที่เราเห็นคือครอบรอบๆสีขาวนะคะ มีทั้งหมดห้าตา
Yeah. Fordi han snakker English own på.
มีห้าตานะคะ five eyes นะ โอเค แล้วก็ปากเขาจะอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ เผื่อบางทีก็อาจจะยิ้มใส่เรา อันนี้คือปากนะครับ ตรงกลางอะค่ะ
อ๋อ
เราจะเห็นมีขาวขาวๆเป็นซี่ๆนั่นคือฟันนะคะ
อ๋อ
That's the mouth.
ที่เขากินไข่หอยเม่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ว่าต้องตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่แล้วก็ ทำลำบากจริงๆอ่ะ ต้องแบบว่าละเอียดไม่งั้นเออต้องค่อยๆเลาะค่อยๆปอกออกอะค่ะ
ต้องชำนาญจริง
อันนี้แบบชนิดนี้ไม่มีพิษนะคะ แต่ว่าก็คือถ้าโดนก็คือจะเจ็บจะปวดเฉยๆครับ
มันมีกี่ชนิดอะคะ
มีชนิดที่เป็นแบบว่ามีพิษอะก็ หนามหรือว่าขนเขาจะเป็นเล็กๆเล็กๆค่ะ แล้วก็มันจะเหมือนกับดอกไม้ทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่เหมือนแบบไม่เหมือนหอยเม่นครับ แต่จะแบบนั้นอะคือมีพิษแรงแรงแรงจริงๆเลย โอเค เดี๋ยวเราจะเอาเขาคืนนะคะ